พยากรณ์อากาศวันนี้วันอังคารที่ 27 ตุลาคม 2563 กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่าช่วงนี้อากาศในประเทศไทยจะหนาวเย็นต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าในพรุ่งนี้ต้องระวังและจับตาดูพายุโมราเบจะส่งผลกระทบทำให้มีฝนตกในหลายพื้นที่นะครับ ก่อนอื่นต้องฝากเพื่อนๆนะครับถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับลักษณะอากาศหรือพยากรณ์อากาศนะครับสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับนอกจากนี้แล้วเพื่อนๆไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะครับสามารถแจ้งสภาพอากาศกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เช่นกันนะครับเราก็จะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาดูพยากรณ์อากาศในวันอังคารที่ 27 ตุลาคม 2563 กันนะครับซึ่งวันนี้นะครับแล้วก็ในหลายๆวันที่ผ่านมาอากาศก็จะเย็นลงนะครับซึ่งวันนี้จะมีเมฆมากนะครับในหลายพื้นที่อาจจะผลกระทบเนื่องมาจากพายุโซเดลนะครับที่ส่งผลกระทบมาก่อนหน้านี้นะครับเราก็มาดูลักษณะอากาศทั่วไปในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันนี้ไปจนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้กันนะครับบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นและมีลมแรงโดยจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งนะครับสำหรับร่องมรสุมยังคงพัดพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางลมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยตอนล่างทำให้ภาคใต้ยังจะคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องในบางแห่งนะครับ สำหรับบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ มาดูพายุไต้ฝุ่นโมลาเบนะครับซึ่งเป็นพายุระดับ 5 ตอนนี้อยู่ในทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับซึ่งจะมีแนวโน้มเคลื่อนเข้าฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางนะครับในช่วงของวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 28 ตุลาคมแล้วก็จะอ่อนกำลังลงนะครับแล้วก็ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับและก็จะส่งผลให้ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้จะทำให้มีฝนตกและมีลมแรงด้วยนะครับก็ต้องระวังอันตรายที่มากับฝนเตรียมตัวไว้ล่วงหน้านะครับว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกอีกแล้วนะครับ จากลักษณะอากาศมาดูพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากของวันนี้กันนะครับจากแผนที่จะเห็นได้ว่าบริเวณพื้นที่สีเหลืองซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในภาคใต้ตอนล่างทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยหรือภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับก็ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและระวังอันตรายที่มากับฝนด้วยนะครับ จากพื้นที่เสี่ยงภัยมาดูพยากรณ์อากาศแบบรายภาคตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันนี้ไปจนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ เริ่มที่ภาคเหนือนะครับ จะมีอากาศเย็นกับมีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่ง ยอดดอยจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10-15 องศาเซลเซียส มาดูอุณหภูมิต่ำสุดของภาคเหนือนะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ 18-22 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ที่ 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วพัดอยู่ที่ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาต่อกันที่พยากรณ์อากาศภาคอีสานนะครับ จะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยจะมีฝน20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนยอดภูจะมีอากาศหนาวเย็น อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12-15 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดของภาคอีสานจะอยู่ที่ 19-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มากันที่ภาคกลางนะครับ จะมีเมฆเป็นส่วนมาก โดยจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้ามฝั่งมาต่อที่ภาคตะวันออกนะครับ จะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลงใต้กันไปที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกันก่อนนะครับ จะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้ามฝั่งมาที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันกันนะครับ จะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29 ถึง 31 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปิดท้ายพยากรณ์อากาศที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ จะมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดของกรุงเทพและปริมณฑลจะอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ที่ 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วพัดอยู่ที่ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากพยากรณ์อากาศและลักษณะอากาศทั่วไปจะเห็นได้ว่าในช่วงวันนี้นะครับ อากาศก็จะยังมีเย็นอยู่ในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับ แต่ว่ายกเว้นทางภาคใต้นะครับ ซึ่งทางภาคใต้ก็จะมีฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้แล้วเรายังต้องจับตาดูพายุโมลาเบนะครับที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะทำให้มีฝนเพิ่มเติมมาที่ภาคใต้ และหลาย ๆ พื้นที่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของฝนวางแผนการเดินทาง และก็เตรียมพกร่มกันอีกแล้วนะครับ นอกจากนี้แล้วอาจจะทำให้อากาศเย็นลงเพราะมีฝนนะครับ ก็ต้องรักษาสุขภาพกันไว้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ